เพราะประชาชนย่อมจะตั้งคำถามกับบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ซึ่งมีผู้ถือหุ้นก็คือในหลวงรัชกาลที่สิบ
ถ้าเป็นบุคคลที่อยู่นอกประเทศเราก็ต้องพิสูจน์ว่าจริงหรือเปล่าว่าเป็นตัวเขาซึ่งมันก็อาจจะต้องเป็นเรื่องของการประสานงานระหว่างประเทศนั้นๆนะครับหนึ่งอาจจะมีการส่งผู้ร้ายข้ามแดนไหม
นะครับ บริษัทธรรมาภิบาลขึ้นมาซึ่งเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทำไว้นะครับยาวมาจนถึงรัชกาลที่สิบนะครับ ก็ทรงนำหลักคิดปณิธานดังกล่าวมาช่วยเหลือประชาชน นะครับธนาธรก็ไปพูดไปเรื่อยนะก็โดนแจ้งข้อกล่าวหาซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงเจตนาของธนาธรนะครับโอกาสธนาธรจะรอดคุกไหมยาก ยากนะผมผมมองว่ายากธนาธรจะมีทางเลือกอยู่สองทางอยู่ในประเทศหรือหลบหนีออกนอกประเทศแต่ไม่ใช่เฉพาะตัวธนาธรเท่านั้นมารดาของธนาธรนะเจสมพรก็โดนบุกรุกป่านะครับที่เชียงใหม่ไปด้วยนะครับแล้วก็มี ปัญหาอีกหลายกรณีที่ธนาธรจะต้องโดนดำเนินคดีนะครับ นั่นหมายความว่าอย่างไรในเชิงงานสังเคราะห์สรุปตอนนี้กำลังเข้าสู่โหมดการกวาดล้าง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจร้อนๆติดต่อกันนำเสนอมาสองวันแล้วนะครับก็คงจะหนีไม่พ้น เรื่องของการอุ้มการ์ด คณะราษฎร นะครับซึ่งปรากฏว่าตำรวจออกมาแถลงการเรียบร้อยฮะเตรียมออกหมายจับแล้วก็เข้าทำการจับกุมตัวซึ่งไปไปมามามีเรื่องที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นนะธนาธรก็โดนแจ้งความดำเนินคดีปวินฮะตัวแม่เขาเลยฮะ ถูกดำเนินคดีทั้งหมดไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อน
ทั้งหมดมันนำมาซึ่งคำถามสุดท้ายครับ ว่าผู้ถือหุ้นของบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์คือในหลวงรัชกาลที่สิบถือหุ้นโดยตรง คุณประยุทธ์ในฐานะ นายกรัฐมนตรี อนุมัติดีลอย่างนี้ขึ้น ถ้าเกิดว่าดีลอย่างนี้มีอะไรผิดพลาด คุณประยุทธ์จะสามารถรับผิดชอบได้หรือไม่ ถ้าเกิดว่า วัคซีนผลิตได้ช้ากว่ากำหนดเวลา ถ้าเกิดว่าการผลิตวัคซีน มีปัญหา ในการแจกจ่ายกับประชาชน อย่างไม่เป็นธรรม ถ้าเกิดว่า ประชาชน เกิดอาการแพ้วัคซีน หรือวัคซีนมีประสิทธิภาพไม่ได้ตามเป้าหมาย คุณประยุทธ์จะรับผิดชอบไหวหรือไม่ เพราะประชาชนย่อมจะตั้งคำถามกับบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ซึ่งมีผู้ถือหุ้นก็คือในหลวงรัชกาลที่สิบ ทุกท่านครับ และนั่นก็คือสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอวันนี้
ครับวันนี้ผมท่านกมลเป็นส้มนะครับท่านสุนทรเหลืองวงศ์นะครับท่านเนวินนะครับดร พัฒมนนะครับในนามของกระทรวง ไอ ซี ที นะครับ ดิจิตอลนะกระทรวง ดิจิตอลนะครับโดยท่านผู้ของภูมิใจไทยนะครับ
เขาหวาน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ไอ ซี ที นะครับได้มอบหมายให้ผมนะครับ
สมมติถ้าเกิดว่าพิสูจน์ทราบตัวผู้กระทำผิดได้ แต่ว่าตัวผู้กระทำผิดเนี่ยอยู่ในต่างประเทศการดำเนินคดีมันจะเป็นยังไงต่อไปครับ
ในส่วนนี้ก็เริ่มต้องดูต้องดูอีกหลายหลายมิตินะครับในเรื่องของอำนาจในเรื่องของ เขตพื้นที่ นะครับถ้าเป็นบุคคลที่อยู่นอกประเทศเราก็ต้องพิสูจน์ว่าจริงหรือเปล่าว่าเป็นตัวเขาซึ่งมันก็อาจจะต้องเป็นเรื่องของการประสานงานระหว่างประเทศนั้นๆนะครับหนึ่งอาจจะมีการส่งผู้ร้ายข้ามแดนไหมนะครับถ้ามี ก็อาจจะเป็นประโยชน์นะครับจริงๆแล้วนักแฮกเกอร์เนี่ยในต่างประเทศเนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันมากมายหลายคน นะครับพอสมควร นะครับส่วนนี้คงจะต้องรอเวลานะครับเดี๋ยวจะให้ทางผู้การตอท ไปพิสูจน์ทราบนะครับซึ่งซึ่งไม่น่าไม่น่าจะ ยากนักแต่ก็ไม่ใช่ว่าง่ายนักนะครับอย่าไปบอกว่าเราทำได้ทุกเรื่องบางเรื่องอย่าลืมครับ ไม่นั้นเขาไม่ชื่อเขาไม่ใช่คำว่าแฮกเกอร์
เพิ่งมาอยู่
จุดเกิดเหตุก็คือปากซอย
ปากซอยครับเลยเซเว่นมาครับใช่ครับ
จัดสรร เลยเซเว่นเข้าไปเข้าไปลึกไหม
ครับผม เซเว่นอยู่ข้างหน้าครับแล้วก็
อ่า
ผมเดินจะเดินคือจะเดินมาทางนี้ครับ
เซเว่น อ่า
ใช่ครับ
อ๋อเกิดตรงนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อวานตอนกี่โมง
ประมาณห้าทุ่มครับ
ห้าทุ่มใช่ไหมอ๋อ
ที่ผมโพสต์ที่ผมโพสต์ก็คือห้าทุ่มครับที่ผมโพสต์
แล้วช่วงช่วงที่เขามาปล่อยตัวเรานี่ประมาณกี่โมง
อันนี้ต้อง
ประมาณเที่ยงนะ
แล้วเขาบอกว่าจะพาไปไหนไหมครับตอน
นะครับมาคราวนี้ธนาธร เปิดหน้าชนสถาบัน นะฮะ อยู่ดีๆอยู่เฉยๆก็ไม่ได้ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์บิดเบือน วัคซีนพระราชทานใช้คำที่แบบ จงใจ นะฮะจงใจโจมตีสถาบัน มีการโยงไปชื่อสถาบันด้วยรอสิบด้วย มีแผนผังมีอะไรชัดเจน โยงว่าบริษัทยานี้เป็นของพระมหากษัตริย์นะผลประโยชน์เข้าพระมหากษัตริย์อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ข้อมูลพวกนี้นี่ เอาจริงๆไม่น่าไม่น่าจะเอามาพลาดได้อย่างนี้ โป๊ะแตกครั้งใหญ่ ไม่น่าเชื่อว่าคนอย่างธรจะเอาข้อมูลแบบนี้มา แหกหูแหกตาประชาชนได้
นั่นเป็นปรากฏการณ์ที่เราได้เห็นนะครับก็มีการแจ้งความดำเนินคดีกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแล้วก็มีการแจ้งความดำเนินคดีกับปวิน นะครับส่วนกาดชื่อเยลนะตำรวจก็ไปติดตาม นะครับในเรื่อง นะครับของการถูกอุ้มไปเรื่องของวงจรปิด ไปกด เอ ที เอ็ม ที่ไหนอะไรยังไงมีพยานบุคคลไปเช่าห้องแล้วหลบหนี ตำรวจตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อย นะครับซึ่งก็โป๊ะแตกต่อมานะสื่อฝั่งคณะราษฎรนะเพจต่างๆก็บอกว่าเนี่ย เทเลยเทเยลทันทีบอกว่าไงเยลเนี่ยมันเป็นทหาร นะคนก็ตกใจมันเป็นทหารเมื่อไหร่ฮะ ปรากฏว่าเคยเป็นทหารรับประจำการตั้งเดือนเมษาปี สองพันห้าร้อยสอง แต่ปรากฏว่าหนีทหารหนีทหารมาทำอะไรมาร่วมชุมนุมกับม็อบ นะครับ ปรากฏว่าคดีนี้เยลไม่จบแค่นี้ฮะตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาก็แจ้งความเท็จนะฮะซึ่งแน่นอนฮะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายในคดีนี้แน่นอนแล้วยังต้องไปขึ้นสู่ศาลทหาร นะครับอีก คดีหนึ่งนะฮะเนื่องจากหลบหนี นะฮะเรื่องของการเกณฑ์ทหารนั่นคือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่หนึ่งที่สองในเชิงงานวิเคราะห์ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ นะครับก็ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับก็ให้ดำเนินการเอาผิดกับทุกคนนะ ซึ่งก็มีแรมโบ้มีผู้ช่วยรัฐมนตรีที่พลเอกประยุทธ์ตั้งขึ้นมาไปแจ้งข้อกล่าวหา นะครับกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับแล้วก็รัฐมนตรี เทคโนโลยีนะครับซึ่งเป็นประธาน ศูนย์ตรวจสอบเฟคนิวหรือข่าวปลอมก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับปวินนะ แกนนำกลุ่มขบวนการล้มเจ้าที่หลบหนีอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ในเชิงการวิเคราะห์เราคงเห็นนะว่าสถานการณ์มันกำลังตึงเครียดเข้มงวดมากขึ้นและเราได้เห็นอะไรฮะความจริงเชิงอะไรเชิงประจักษ์ มากขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์แล้ว นะครับ ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับว่าโหมดในร่วงในช่วงนี้นะครับก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จะต้องตัดสินใจเป็นสองช่วง ช่วงแรก นะครับช่วงก่อนการอภิปรายไว้วางใจจะกวาดล้างก่อนหรือกวาดล้างทีหลัง ตอนนี้เขาก็เดินอย่างที่ผมเรียนไว้ว่าเขาก็เดินเกมกวาดล้างก่อน นะครับการแจ้งข้อกล่าวหากับประวิน นะครับผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่งสิบสอง นะครับและพรบคอมพิวเตอร์ นะครับการแจ้งข้อกล่าวหากับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจในข้อกล่าวหาเดียวกันทั้งสองข้อกล่าวหา นะครับอาฆาตมาตร้ายดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์และพระยุรยาซึ่งมีโทษจำคุก สามถึงห้า ปีแล้วก็พระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะครับทั้งสองคนโดนข้อกล่าวหาเดียวกัน นะครับซึ่งก็มีการแจ้งความดำเนินคดีนะครับตามกฎหมาย นะครับซึ่งแน่นอนฮะมันเข้าสู่โหมดการกวาดล้างส่วนเยลเนี่ย นะครับกาด นะฮะของทาง คณะราษฎรหกสามสุดท้ายนะฮะพอรู้ว่ามีการกุข่าวก็เท เนี่ยเททันทีมันเป็นทหารแฝงตัวมาหรือเปล่าไม่ใช่นะโป๊ะนั่นนู่นนี่คือเยลโดนทั้งสองคดีนะฮะโดนทั้งอะไร โดนทั้งแจ้งความเท็จ นะฮะโดนทั้งอะไร โดนทั้ง นะหนีทหารนะสรุปสุดท้ายพอเวลาพวกเดียวกันเองโดนขึ้นมาหรือถูกจับได้ขึ้นมาบอกไม่ใช่ปลอมตัวเข้ามาร้อยตำรวจเอกปลอมตัวมา <laughs> ประมาณนั้น นะครับแล้วก็โยนเทก่อนหน้านี้ รุ้งก็เท ม็อบเหมือนกันนะที่ไปชุมนุมแล้วเกิดการปะทะกับเจ้าที่นะก็เทม็อบเกิดขึ้น และตอนนี้นะครับปรากฏว่านอกจากจะมีธนาธรที่โดนแจ้งจับนอกจากจะมีปวินที่โดนแจ้งข้อกล่าวหา รุ้งกับเพนกวินก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพิ่มเติม นะครับเพิ่มเติมอีกโหมดตอนนี้มันเข้าสู่โหมดอะไร โหมดการกวาดล้าง นะครับการกวาดล้างที่ว่ามันเกิดการกวาดล้างช่วงไหนก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจ และผมเคยเรียนไว้บางคนถามว่าทำไมทักษิณโผล่ขึ้นมาทำไมธนาธรโผล่ขึ้นมาในช่วงนี้ตัวแม่ต้องโผล่มา และผมเรียนไว้หลังวันที่สิบห้ามกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนหน้านี้หนึ่งเดือนม็อบดาวลงคนบอกโอ้ยไม่มีกำลังผมบอกไม่ใช่มาแน่ๆเป็นไงฮะอธิบายเชิงสังเคราะห์เห็นเชิงประจักษ์หรือยังฮะเขามาตามเวลามาเสร็จเขาต้องเร่งเร่งอะไรเพื่อเข้าสู่เป้าหมายการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เป้าหมายคืออะไรต้องการจะเอาคนไปชุมนุม หน้าสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งมีการ บรรจุวาระไว้นะครับว่าจะ อภิปรายไว้ตั้งแต่วันที่สิบหกถึงวันที่สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนั่นหมายความว่าอย่างไร หลังจากโควิด สิบเก้า เบาบางลง นะครับมันจะดีขึ้นในเดือนมกราคมจากนั้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็น่าจะเข้าสู่สถานการณ์ปกติได้นะครับจากนั้นภัยการเมืองจะมาจำได้ไหมฮะในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนไว้ สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้น เราได้เห็นอะไรในช่วงที่ผ่านมาเราได้เห็นภัยธรรมชาติที่ใต้น้ำยังท่วมอยู่นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้นำยาไปมอบนะครับให้กับประชาชนในภาคใต้นะครับหลังจากที่น้ำลด นะครับในขณะเดียวกันแม่ทัพภาคที่สี่ก็ไปทำการช่วยเหลือ นะครับพี่น้องในภาคใต้นะครับในช่วงที่ เรียกว่าอยู่ยากลำบากน้ำกำลังท่วมแล้วก็พอน้ำลดก็เข้าไปช่วยทำความสะอาดให้ช่วยดูแลแจกอาหารข้าวกล่องแจกเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามปรัมซิกหรือฮินดูนะครับก็เอาไปให้นั่นก็เป็นโอกาสทองของภาคที่สี่ ที่จะสร้างคะแนนนิยมนะครับขณะเดียวกัน การอภิปรายไม่วางใจ พอมันใกล้เข้ามามากขึ้นมันจะมีการเร่งปฏิกิริยาทางการเมือง เร่งปฏิกิริยาตัวแม่จึงออกมา มันก็เลยเป็นที่มาของการกำจัดตัวแม่ นะครับ ตัวแม่ก็ไปทำการโจมตีนะครับวัคซีนใส่ร้ายว่าเป็นวัคซีนพระราชทานนะครับใส่ร้ายว่าวัคซีนดังกล่าวเนี่ย เป็นวัคซีนที่เขาเรียกว่า กีดกัน นะฮะแล้วก็บล็อกจริงๆแล้วก็มีการยืนยันแล้วไม่ใช่นะคนที่เลือกว่าจะเอาบริษัทไหนเนี่ย นะฮะก็คือ อของ อังกฤษเจ้าของ วัคซีนเขาเลือก นะครับแล้วก็เขามอบให้ใครเป็นผู้ดูแล และเขามีเงื่อนไขว่าตรงเป็นบริษัทที่ไม่แสวงหาผลกำไร ต้องเป็นบริษัทธรรมาภิบาล นะครับซึ่งองค์กรธรรมาภิบาลเนี่ยตั้งมาตั้งแต่สมัยยุค World Bank นะครับได้รณรงค์เรื่องนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือฟองสบู่แตกไปต้นมาเนี่ยเขาก็รณรงค์ให้มีการจัดตั้ง นะครับ บริษัทธรรมาภิบาลขึ้นมาซึ่งเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทำไว้นะครับยาวมาจนถึงรัชกาลที่สิบ นะครับ ก็ทรงนำหลักคิดปณิธานดังกล่าวมาช่วยเหลือประชาชน นะครับธนาธรก็ไปพูดไปเรื่อยนะก็โดนแจ้งข้อกล่าวหาซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงเจตนาของธนาธรนะครับโอกาสธนาธรจะรอดคุกไหมยาก ยากนะผมผมมองว่ายากธนาธรจะมีทางเลือกอยู่สองทางอยู่ในประเทศหรือหลบหนีออกนอกประเทศแต่ไม่ใช่เฉพาะตัวธนาธรเท่านั้นมารดาของธนาธรนะเจสมพรก็โดนบุกรุกป่านะครับที่เชียงใหม่ไปด้วยนะครับแล้วก็มี ปัญหาอีกหลายกรณีที่ธนาธรจะต้องโดนดำเนินคดีนะครับ นั่นหมายความว่าอย่างไรในเชิงงานสังเคราะห์สรุปตอนนี้กำลังเข้าสู่โหมดการกวาดล้างกวาดกวาดล้างที่ว่า นะครับจะเป็นการกวาดล้างทั้งทางตรง กวาดล้างทั้งทางอ้อมนะครับว่ากันตรงๆอ่ะตอนนี้ นะครับคำพูดอื่นใดภาษาที่พลาดเมื่อไหร่โดนเมื่อนั้นเราผู้ชมจับตามองให้ดีเพราะทุกอย่างเกิดขึ้นจากกรรม กรรมที่เกิดจากการกระทำ ใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลกรรม ตามนั้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราต้องช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ช่วยทีหลัง ตอนนี้ ผู้ที่มาประชุมนี้ก็ สนใจในเรื่องจะช่วยเดี๋ยวนี้รัฐมนตรีต่างๆก็บอกว่าถ้าน้ำท่วมแล้วจะให้เงินสำหรับฟื้นตัว ใครจะไม่ ไม่ขวัญเสีย เพราะว่าการช่วยของราชการนี่เขาก็รู้ว่า กว่าจะได้ช่วยอีกปีสองปีไม่รู้ จะได้ ท่านรัฐมนตรีคลังบอกมีเงิน เอามาให้ เอาเงินมาให้มันกินไม่ได้ ต้องสร้างต้องซ่อมต้องทำอะไรกินเวลาเป็นเดือน แต่ว่าเราต้องป้องกันไม่ให้เกิด
มันแหลงรู้
ฝนตกบ้านอื่นเขาตกบ้านเราไม่ตก
พอถึงน้ำหลากมันก็ท่วม
เมื่อก่อนนี่ประลองนี่จะตกฟิน
ชาวบ้านนี่จะอดข้าว
รู้สึกท่อ ท่อมาก
ไม่ไม่ทราบว่า จะจะทำยังไงนะคะ
ปกติแล้วเขาไม่สามารถจะทำนาได้เลยในพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ขาดน้ำ
ฝนตกบ้านอื่นเขาตกบ้านเรา
ทำนาอะไร
ไม่เคยคิดจะรบกวนเราใจเราก็สู้จะสู้ไม่ไหวเลย
รู้สึกท่อ ท่อมาก
จะจะทำ
กี่หมื่นวันผ่านพ้นจนวันนี้ หมื่นราตรีที่อดทนและค้นคว้า เหงื่อล้านหยด รดลงดินจนชินชา กว่าจะมาเป็นคำสอนให้ลูกฟัง เพราะ
Evidence that you're winning.
Winning against what?
Communist insurgency.
Oh, I don't know. But we are winning against hunger. This is <laughs> what we, we are doing. We are not fighting against people. We are fighting against hunger. We want to have them have a better life. If we make this and they have a better life, the people you call communist insurgent will have a better life also. So everybody is happy.
เหนื่อยล้าทำมาก่อน คำพ่อสอนทุกคำจึงล้ำค่า เป็นเสื้อผ้า อาหารบ้านและยา
น้ำก็อยู่แค่นั้น จะจะป้องกันน้ำท่วมไม่ได้ อันนี้น้ำเข้ามาน้ำท่วมในที่ที่ ชาวบ้านเขาเพาะปลูกได้
ทุกคำที่พ่อสอน ก่อนจะนอนให้ซึมซาบจะกราบไหว้ จะทำตามคำของพ่อทำต่อไป สร้างเมืองไทย ให้เป็นบ้านนานนิรันดร์
จะบอกในหลวงว่าหนูรักในหลวงมากค่ะ ชีวิตของพวกเราทุกคนถ้าไม่ใช่เพราะในหลวงก็คงจะไม่มีวันดีขึ้นจนถึงทุกวันนี้
อย่างผมเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวสั่งว่า ทำงานต่อไปไม่เป็นไรหรอกผมก็ทำงานผมเรื่อยไปแล้วผมก็หายเพราะฉะนั้นผมผมไม่มีสิทธิ์ที่จะทิ้งมัน
ท่านได้อ่านของเราแล้ว พ่อหลวงได้อ่านของหนูแล้วแม่
พระองค์อยู่กับเราอยู่กับเราทุกวัน เรามีเทวดาองค์หนึ่ง ที่ไม่สามารถสูญเสียได้อีก ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
เพราะพ่อเคยเหนื่อยล้าทำมาก่อน คำพ่อสอนทุกคำจึงล้ำค่า เป็นเสื้อผ้า อาหารบ้านและยา เป็นคุณค่า คุณธรรมประจำใจ
ในวันที่สิบเอ็ดเป็นวันที่ครูเฮมภูมิใจที่สุด สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเสด็จมาที่นี่ ครูเฮมได้มีโอกาสรับฟังพระราชดำรัส ฟังดูแลเด็กๆชาวเขาด้วย พระองค์ท่านนั้นยังอยู่ไกล ให้เด็กเหล่านี้ได้มีการเรียนการสอนได้ให้เขาได้ ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ เมื่อไม่มีใครไม่มีอะไร ก็ยังมีพระองค์ท่าน จะว่าองค์ท่านเป็นแบบอย่าง เป็นกำลังใจ นักเรียนมีที่ไหนครูเรียนจะไปที่นั่น ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ
ลูกจะทำทุกคำที่พ่อสอน ก่อนจะนอนให้ซึมซาบจะกราบไหว้ จะทำตามคำของพ่อทำต่อไป สร้างเมืองไทยให้เป็นบ้านนานนิรันดร์ สร้างเมืองไทยให้เป็นบ้านนานนิรันดร์